สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็มาซ่อมมอไซค์เช่นเคยนะครับ เพราะว่าทางมันไม่ดีก็แบบซ่อมบ่อยครับ นี่แหละชีวิตครู สู้มาแทบตาย สุดท้ายก็ <laughs> พอใช้จ่ายแค่ค่าซ่อมรถเท่านั้นนะครับ เนี่ย ทางไม่ค่อยดีแล้วก็แบบมันพังบ่อยอะครับ อย่างอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ เนี่ย ทั้งหมดนี้ก็ 2,000 กว่าครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเงิน แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ด้วย เปลี่ยนเบรกด้วยเนี่ย ถ้ามีเงินจะซื้อเวฟไอน่าจะดีกว่าครับ อันนี้มันไม่แรงเท่าไหร่ครับ ไปบนดอยขึ้นบนดอยแบบ โอ้โห มันอืดอะ มันไม่แรงเท่าไหร่ครับ เงินเดือนพอใช้จ่ายค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่าซ่อมรถเท่านั้นนะครับ